เศร้าเศร้าเศร้ารักเราก็มีปีกบิน เราไม่รู้ทำไง เจ็บใจเลยได้แต่กิน เจ็บใจเลยได้แต่กิน กินจุบจิบ กินจุบจิบ กินจุบกินจิบ กินจุบจิบ
สวัสดีครับ วันนี้บอยจิรันธนินนะครับ พามา แนะนำร้านส้มตำอร่อยๆ โดยบอยนะครับ ที่บอยไปกินบ่อยๆ เลยนะครับว่าที่ไหนในเชียงใหม่ที่รู้สึกว่าส้มตำมันปลาร้านัวมันใช้ได้เป็นใกล้เคียงกับแหล่งต้นกำเนิดคืออีสานแล้วก็ร้านดังๆในกรุงเทพนะครับ ร้านแรกที่พาไปกินคือร้านนี้เลยครับ ชื่อว่าร้านร้านเด็ดเจ็ดยอด อ่าน่าจะใช่นะครับผมพอจำชื่อร้านไม่ได้เดี๋ยวไป search แล้วไปแปะให้อีกทีหนึ่งจะอยู่ตรงแถวแถวสันติธรรมเลยครับ อยู่ตรงถ้าคนเชียงใหม่จะรู้ว่าตรงนั้นคือเป็นร้าน ส้มตำเรียงเบอร์ส้มตำบัตรคิวสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาย้ายไปแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเจ้าของใหม่เลยครับ แต่ว่ารูปแบบคล้ายๆเดิมเลยนะครับ ก็จะแบบอร่อยอันนี้อร่อยจริงๆปลาร้าดีแล้วก็ที่สำคัญไว้ชอบร้านที่สุดก็คือเขาทำรสชาติแบบที่เราต้องการอย่างบอยอ่ะไม่ค่อยหลังๆเนี่ยไม่ชอบทานเปรี้ยวละเขาก็จะรู้ไปถึงเขาจำหน้าได้แล้วเขาก็จะใส่มะนาวเนาะน้ำมะนาวไปนิดเดียวแล้วก็ใส่เป็นเหมือนซีกมะนาวครับถ้าเกิดเราแบบยังไม่เปรี้ยวเขาก็จะมาเติมให้นะครับที่นี่จะ มีทุกอย่างเลยครับที่มีขนมจีนน้ำเงี้ยวมีอะไรด้วยมีปีกไก่มีข้าวเหนียวนะครับแล้วก็พวกข้าวเหนียวปีกไก่ย่างหมู ขนมจีนผักสดน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับต้องบริการตัวเองนะครับถ้าเกิดเห็นจะอยู่ข้างหลังๆอ่ะ เราต้องเดินไปเองนะแล้วก็หยิบมาที่โต๊ะเนาะส่วนอาหารอื่นๆมันก็จะมีเป็นใบ เป็นใบให้จดอะครับแล้วก็ใครอยากกินอะไรแบบไหนรสชาติยังไงกลับบ้านไม่กลับบ้านได้เลยนะครับที่นี่จะแบบเป็น Open Air นะแต่ว่าลมโกรกตลอดเลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่า <laughs> ฮวงฮวงจุ้ยที่นี่มันดีมากเลยคือลมแบบลมพัดตลอดเลยก็เลยรู้สึกไม่ร้อนเวลาไปไปทำงานตามโรงพยาบาลแถวนั้นเช่นแบบ โรงพยาบาลล้านนาหรือว่าโรงพยาบาลเชียงใหม่รามก็จะแวะกินประจำเลยนะครับไงไปกินได้เลยนะครับแนะนำจริงๆร้านนี้ราคาก็ไม่แพงด้วยจานก็แบบกินคนเดียวได้อ่ะ อ่านี่คือร้านที่สองของบอยนะครับอันนี้ก็คือเลยจากร้านแรกมานิดนึงเหมือนกันครับผมอยู่ในซอยเวียงบัวเลยนะครับเป็นร้านส้มตำป้าอ้วนนะครับอันนี้บอยเคยเพิ่งเคยไปทานเนี่ยในคลิปเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะมีทั้งเป็น Open Air แล้วก็ในแอร์บอยก็ตอนนั้นน่าจะร้อนๆนะก็เลยไปกินในห้องแอร์นะครับเขาก็จะเหมือนจะชาร์จเพิ่มอีกสิบบาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ว่ามีชาร์จเพิ่มนะครับก็อันนี้รูปแบบคล้ายๆกับร้านเมื่อกี้เลยร้านร้านเจ็ดยอดเมื่อกี้เลยนะครับ ก็แต่ส้มตำป้าอ้วนนั่นคือเด็กราชภัฏเด็กเชียงใหม่ก็น่าจะรู้ว่าอร่อยจริงๆนะครับมันเป็นส้มตำแบบ จริงๆรสชาติคล้ายส้มตำเจ้าดังก็คือส้มตำอุดรนะบอยรู้สึกอย่างนั้นนะอ่าอันนี้ก็ มีจดเป็นจดใส่ในกระดาษเหมือนกันเลยครับ ติ๊กติ๊กติ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็จะเอามาเสิร์ฟที่โต๊ะให้นะครับผม แต่ว่าพวกพวกจานช้อนส้อมอะไรเงี้ย พวกเครื่องดื่มน้ำแข็งต้องเดินไปบริการตัวเองนะครับ อ่า เรื่องของความอร่อยเรื่องของความสดที่เนี่ยต้องยกให้จริงๆกับร้านป้าอ้วนนะครับ แต่ว่าที่นี่ก็จะติดเรื่องของที่จอดรถนะครับ จะมีน้อยเพราะว่าซอยมันเล็กนะ จริงๆเขาจะมีที่จอดรถให้ข้างในนะครับ ต้องถอยต้องเข้าไปหน่อย แต่ว่าก็จะมีแบบจำกัดนะครับ ก็ ต้องดูดูดีๆ ดูจังหวะดีๆเลยแหละนะครับ ส่วนราคาก็ เท่าที่ดูนะครับบอยว่ามันแพงกว่าร้านร้านแรกเมื่อกี้นะครับร้านร้านที่หนึ่งที่บอยแนะนำไปอ่ะสักนิดนึง แต่ว่าความอร่อยความอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอเควัตถุดิบดีปลาร้าก็ อ่าเป็นปลาร้าที่เหมือนจะอีสานขึ้นมาอีกนิดนึงอะครับมันจะแบบมีความมีกลิ่นนิดนึง แต่ว่าส่วนตัวบอยว่าโอเคนะอร่อยนะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับร้านที่สอง ส่วนร้านที่สามของบอยนะครับเป็นร้านอันนี้เคยทานครั้งแรกคือตอนเรียนปริญญาโทนะครับเพราะเป็นร้านที่อยู่ในซอยมหาวิทยาลัยของบอยเองเลยนะครับชื่อว่าร้านลาบนัวสาขาเชียงใหม่นะครับสาขา วัดเจ็ดยอดนะครับเนี่ยเห็นไหมร้านอร่อยน่าจะอยู่ในโซนๆนั้นหมดเลยนะครับที่นี่ก็มีทั้งเป็น Open Air แล้วก็เป็นทั้ง แอร์เลยนะครับประจำของบอยก็คือจะเป็นในห้องแอร์นะครับมาที่นี่ต้องสั่ง เป็นพวกแบบเมี่ยงพวกอะไรอย่างเงี้ยครับที่นี่คือจะเน้นเรื่องของความวัดของเยอะอะใส่กุ้งเยอะใส่อะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับปีกไก่ทอดก็อร่อยนะครับร้านนี้ นี่อันนี้ก็เป็นอีกเป็นเป็นร้านเดิมคือร้านลาบนัวนะครับผมแต่ว่ามากินอีกวันหนึ่งมากินบ่อยเหมือนกันร้านนี้เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับแหล่งที่ทำงานนะครับ อ่าอันนี้ก็สังเกตว่าอยู่ในห้องแอร์นะฮะ ก็แอบใส่เสื้อกันหนาวเพราะว่าไม่แน่ใจว่ากลัวร้อนหรือว่า กลัวคนอื่นมองว่าอ้วนนะครับ ที่นี่ก็อย่างที่บอกครับคือเขาจะเน้นว่าแบบ กุ้งก็คือกุ้งเยอะมากให้กุ้งเยอะให้หอยเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่วนปลาร้าก็เป็นปลาร้าที่ อืม เทียบกับร้านที่หนึ่งอ่ะจะแรงกว่าแต่ถ้าเทียบกับร้านป้าอ้วนน่ะกลิ่นจะเบากว่านิดนึงนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยข้อข้อเสียของบอยที่บอยรู้สึกก็คือไม่ใช่ข้อเสียสิเรียกว่าข้อที่ คนคนโสดนะคนที่ชอบกินข้าวคนเดียวแบบบอยอ่ะจะรู้สึกว่าบางทีจานมันใหญ่ แต่ว่าจริงๆเขามีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะแต่ว่าไซส์เล็กอ่ะบางทีมันก็ยังใหญ่อยู่ทำให้เราอ่ะไม่สามารถสั่งได้หลากหลายอะครับไม่สามารถสั่ง เยอะขึ้นบางทีเราอยากกินกุ้งด้วยอยากกินหอยอยากกินแซลมอนอยากกินปีกไก่ทอดแต่ก็สั่งได้จำกัดเพราะว่างั้นมันก็จะกินไม่หมดอย่างเงี้ยครับเวลาส้มตำห่อกลับบ้านมันก็จะไม่ค่อยอร่อยเหมือนกินที่ร้านเนาะ อ่ะ ที่นี่อย่างที่บอกเขาว่าอะไรที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือปีกไก่ทอดนะที่นี่ปีกไก่ทอดอร่อยจริงเขาทอดแบบร้อนๆพวกนี้ก็อร่อยนะครับพวกอาหารอีสานจริงๆพวกซุปหน่อไม้ นี่เป็นพวกส้มตำที่บอยชอบกินประจำเลยก็ส้มตำกุ้งสดหอยรวมหอยอะไรอย่างเงี้ยครับ รสจริงๆนะ อ่า อันนี้เหมือนบอยไม่แน่ใจว่าบอยสั่งให้เขาทำจานเล็กหรือเปล่าอ่ะ น้อยมากในร้านนี้ที่จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ มีที่จอดรถ กว้างขวางอยู่นะครับ แล้วก็อยู่หาไม่ยากเลย จริงๆตอนนี้เหมือนมีในเชียงใหม่จะมีหลายสาขาแล้วนะครับ อันนี้เป็นร้านที่สี่นะครับ ชื่อว่าร้านส้มตำโชกุน อยู่แถวๆกาดก้อมนะครับ แถวประตูเลยเลยประตูเชียงใหม่มาหน่อย แถววิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่นะครับ อันนี้อร่อย บอยเคยทำคลิปแยกต่างหากของโชกุนเลย มีคนแนะนำให้ไปกิน ก็เลยไปลองดูก็ติดใจไปกินเองบ่อยๆเลยนะครับ ราคาถูกมาก แล้วก็จานแบบพอดีคนเดียวนะฮะ อ่า อันนี้ก็คือ ร้านปลาร้าพอๆกับร้านที่หนึ่ง ก็คือกลิ่นมันเหมือนดัดแปลงแล้วนะครับ อันนี้ก็คือทุกอย่างต้องเป็นบริการตัวเองหมดนะครับ จานผักสดน้ำดื่มอะไรเงี้ย ปีกไก่ต่างๆ ยกเว้นพวกอาหารที่เขาจะยกมาให้เรา อันนี้ไม่ชอบคือจานมันพอดีสำหรับกินคนเดียว ทำให้เราสั่งได้เยอะขึ้น ราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะครับ แล้วก็เวลามีโปรเจกต์ ของรัฐบาลก็ร่วมกันร่วมตลอดเลย โอเคมาก นะครับ อันนี้เป็นร้านสุดท้ายนะครับ ก็คือร้านส้มตำอุดร ไปในคลิปร้านส้มตำอุดรน้อยมากไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ ทั้งที่ไปกินบ่อยมากเลยนะ อันนี้เป็นสาขาใหญ่สาขาสะพานตะวันนะครับ ความอร่อยแบบที่อยู่แล้ว ยังไงห้าร้านก็ลองพากันไปกินนะจ๊ะ